สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะเพื่อนๆก็อยู่กับช่องน้องฟิว Happy Channel กันอีกแล้วนะคะ แล้ววันนี้เนี่ยน้องฟิวก็จะมาเล่นเกม Free Fire กันเหมือนเดิมนะคะ แล้วก็ตอนนี้เนี่ยทาง Free Fire นะคะเขามีขั้นใหม่แล้วนะคะ นั่นก็คือขั้นนี้เลยเป็นขั้นประมาณแบบมันคล้ายๆอียิปต์นั่นแหละค่ะทุกคนอ่านไม่ออกนะคะอันนี้เป็นขั้นใหม่นะคะที่เพิ่งเข้ามาเมื่อวานเนาะนี่เลยแต่น้องฟิวก็ได้ไม่ได้ไปแบบ pre-order เลื่อนขั้นนะคะ ก็เลยยังไม่ได้เติมเนาะเดี๋ยวคลิปหน้าเราจะมาเลื่อนขั้นให้ดูกันนะคะ แต่วันนี้ เราจะมาสุ่มกันค่ะทุกคนเดี๋ยวน้องฟิวหาก่อนนี่เลยน้องฟิวจะสุ่มเป็นอันนี้นะคะ เป็น ตำนานสัตว์เทพนิยายนะคะ ตามนี้เลยก็จะเป็นน้องหัวจิ้งจอกนะคะ อันนี้น้องฟิวเห็นมีคนเนี่ยใส่กันเยอะมากนะคะ น้องหัวจิ้งจอกน้องฟิวก็อยากได้นะคะ แต่ในนี้มันไม่ได้มีแค่หัวจิ้งจอกอย่างเดียวนะคะ อันนี้คือกล่องแห่งชีวิตเนาะ นี่ค่ะเข้าไปแลกเปลี่ยนก็จะมีอันนี้นะคะ ทั้งหมดหนึ่งร้อยห้าสิบได้ทั้งสองชุดเลยนะคะ ต่อไป เป็นอันนี้นะคะเขาเรียกว่าอะไรนะเป็นชุดแยกนั่นแหละของตัวเซตนี้นะคะแฟชั่นดีเนาะต่อไปอันนี้เป็นหัวจิ้งจอกอันนี้ก็เป็นตัวผู้ชายนะคะอันนี้คล้ายๆอควาแมนอควาแมนใส่หน้ากากนะคะต่อไปน้องเงือกเงือกฉบับคนนะคะต่อไปอันนี้ถ้าสมมติใครแบบเล่นแรกๆเลยนะมันจะมีชุดแบบนี้นะคะแต่เป็นสีดำแต่อันนี้เป็นสีขาวกับสีดำสีน้ำเงินสิ ต่อไปเป็น skin จิ้งจอกนะคะอันนี้เป็นหิมะ ฤดูหิมะนะคะอันนี้น่าจะเป็นฤดูใบไม้ผลิเนาะที่เหลือก็จะมีชิ้นส่วนความทรงจำนะคะแล้วก็เป็น เขาเรียกว่าอะไรนะกระเป๋านะคะแต่เป็นปีกอันนี้น้องฟิลมีแล้ว อันนี้น้องฟิลก็มีแล้วนะคะเป็นกระเป๋าอสุรกายนะคะวันนี้น้องฟิลจะสุ่มจนกว่าจะได้เนี่ยน้องฟิลชอบหัวอันนี้มากเลยเห็นเขาใส่กันเยอะ เนี่ยคือสวยมากหูใหญ่น่ารักนะคะเดี๋ยวเรามาสุ่มกันแล้วก็น้องฟิลเล็งน้องนางเงือกไว้นี่ชุดน้องคือน่ารัก เนี่ยหัวแบบเป็นปลาปลาล้วนๆชุดนี้ก็น่าสนนะคะ โอเคอันนี้สุ่มกล่องละเท่าไหร่เนี่ยกล่องละยี่สิบห้านะคะเต็ม max เลยมีให้มีไหมอะมีให้ใช้ไหม ไม่มีโอเคไม่เป็นไรนะคะกดจ้า โอ้โหได้แต่ token token รัวๆไปจ้าเฮ้อ ไม่มีสุ่มไปอีกสุ่มไปแล้วเราจนกว่าจะได้ครบสุ่มไปเต็ม max อืมเมื่อกี้น้องฟิวได้อะไรอ๋อเมื่อกี้น้องฟิวได้รองเท้านะคะเมื่อกี้น้องฟิวเผลอกดไวไปหน่อยโอเคไม่เป็นไรอย่างน้อยเราก็รู้แล้วว่าเราได้รองเท้าของชิ้นส่วนอควาแมนเฮ้ย อันนี้สุ่มสามครั้ง เราได้ ชุดตัวนี้มาเข้าตัวผู้ชายก่อน
É hora.
นี่ เราได้เป็นชุดนี้มานะคะเป็นของ ตัวผู้ชายนะคะเป็น White Eagle กับ Blue Phoenix นะคะอันนี้ของ ดี แท็ก นะได้ไปแบบง่ายดายนะคะสุ่มกล่องที่สาม สามกล่องได้เลยจ้า โอ้โห รู้สึกภูมิใจโอเคสามกล่องถือว่าเราได้ของดีมาแล้วนะคะแปลว่า สองอันนี้เราไม่ต้องแลกแล้วโอเครอดไปนะคะเหลือแค่หนึ่ง สอง สาม สี่ มันก็จะเป็น หก อันนี้เป็นหนึ่งร้อยหกสิบใช่ไหมเป็นสามร้อยหกสิบ สามร้อยหกสิบ มันก็น่าจะลดไปแหละ เนาะอันนี้น่าจะเป็นแบบคู่นะคะโอเคไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆ โอ้ เห็นแล้วดีใจ สามกล่องปุ๊บได้ของดีเลยจ้า ปลื้มปริม เฮ้ยเราได้กางเกงของผู้หญิงไปแล้วเป็นกระโปรงนะคะจงรับพลังของข้า แล้วก็ได้เป็นเดี๋ยวน้องฟิวเลื่อนดูกันนะ อันนี้ได้แล้วใช่ไหมอันนี้อันนี้ได้แล้วแล้วก็เป็นรองเท้าของน้องนะคะโอเค โอเค ไปจ้ะ ได้หัวจิ้งจอกมาแล้วได้หัวจิ้งจอกแต่เรายังไม่ได้ครบเซตนะจ๊ะ มาเปลี่ยนออกเปลี่ยนก่อนเปลี่ยนก่อนเปลี่ยนก่อน ได้หัวจิ้งจอกไปดูกัน หัวจิ้งจอกที่เราอยากได้มันเนิ่นนานมันก็มาแล้วนี่ใส่แล้วก็จะน่ารักแบบนี้นะคะคือสวยมากก็คือใน Free Fire เขาฮิตสองทรงผมกันเป็นทรงผมนี้ กับอันนี้แต่เราฟิวชอบอันนี้อ้าวหัวจิ้งจอกเป็นอันนี้คือน่ารักมากหูดุกดิกดุกดิกดูสิหูขยับด้วยน่ารักโอเคค่ะเราจะสุ่มนะคะเดี๋ยวเราจะแบบได้ครบเซตเลยได้ครบเซต เดี๋ยวเราไปดูกันเรามีหนึ่งร้อยสี่สิบสามนะคะเดี๋ยวเราจะแลกอันนี้ก่อน แลกตัวใหญ่ให้ได้ก่อนแล้วเราค่อยไปแลกอันน้อยๆอันนี้น้องฟิวไม่ค่อยอยากได้เท่าไหร่ น้องฟิวอยากได้เป็นน้องเงือกกับอันนี้นะคะ อ๋อผิดอัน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  เราต้องซูม ไอ้ยะ ฮ่า เราได้เสื้อ แจ็คเก็ตของอันนี้มาแล้วนะคะเอ้ยแปลว่าเราสามารถใส่คู่กันได้ แต่ว่ารองเท้าไม่มี มันก็จะ ถ้าสมมติเราแลกอันนี้หนึ่งร้อยห้าสิบใช่ไหมมันก็จะไม่คุ้ม งั้นน้องฟิวจะแลกอันนี้อย่างเดียว เพราะรองเท้าน้องฟิวก็ไม่ได้อยากได้อะไรขนาดนั้นนะคะโอเคโอเคงั้นเดี๋ยวเราค่อยแลกสุ่มไปเรื่อยๆกัน สุ่มจ้าไอ้ยะเดี๋ยวรองเท้ามันก็มาเชื่อน้องฟิว ฮ่าหัวปลามาแล้ว อันนี้เป็นกางเกงของผู้ชายก็มาแล้วเห็นไหมมันมาง่าย อันนี้เป็นร้อยเจ็ดสิบแปดนะคะเดี๋ยวน้องฟิวจะแลกเป็น ชุดเฮ้ยชุดใหญ่เราก็อยากได้ใช่ไหมแต่น้องฟิวอันนี้ดีกว่ามันประหยัดงบดีเนาะ โอเคดีอะเต็ม max แล้วไหม แต่มันก็เกินไปเนาะ เออเนี่ยน้องฟิวอยากรู้มากเลยอะมันมาทำไมเป็นเซ็ตคู่ สุ่มไปเรื่อยๆก่อนเพื่อความมั่นใจ ไปจ้า ไอ้ไอ้เรียบร้อยนะคะมีหนึ่งร้อยแปดสิบเก้าแล้วสามารถแลกได้ อันนี้ค่ะไปจ้าหนึ่งอันพอตะดึง มาแล้วนะเซตนี้เลยเซตเซลเวทเวิร์กนะคะ ไอ้เปิดจ้าอันนี้ไม่ของซ้ำเนาะ โอเคโอเคต่อไปก็เป็นอันนี้เป็นชุดน้องนางเงือก นางเงือกนางเงือก นางเงือกจ๋าเซตมัจฉาควีน มัจฉาแปลว่าปลาไม่ก็นางเงือก มัจฉา มัจฉาชาน โอเค ใส่จ้าเรียบร้อยนะคะ ตอนนี้น้องฟิวก็ใช้เพชรไปเรียบร้อยนะคะ ดูหน้าตาที่ออกมา เดี๋ยวฟิวไปใส่ก่อน เราจะใส่เป็นน้อง ใส่ครบเซตใส่ครบเซต นี่นะคะ มันก็จะเป็นแบบนี้แต่รองเท้าน้องฟิวไม่ได้เอามาใส่นะคะ แค่นี้ก็พอแล้ว โอเคนะคะ แล้วก็มีเป็น อันนี้เป็นรางวัลใหญ่นะคะ เป็นน้องจิ้งจอกแบบนี้ แล้วก็มีรางวัลยิบย่อยนะคะ เดี๋ยวเราไปดูของที่เราได้กัน อย่างแรกก็จะเป็นเซตนี้นะคะ เป็นเซตน้องจิ้งจอกนั่นเอง ต่อไปนะคะ เซตน้องเงือก หัวเงือกอยู่ตรงนี้ใช่ไหม นี่เลยนะคะ เป็นเซตมัทฉาควีนแบบนี้นะคะ จะเป็นน้องเงือก ต่อไปเป็นตัวผู้ชาย หากันหาก่อน น้องผู้ชาย ผู้ชาย อันนี้นะคะ เข้าเอล็อกก็ จะมีเป็นอันนี้เนาะ
É hora de.
เป็น อ่า White Eagle นะคะ กับอันนี้เนาะ เป็น Blue Pony ของ ดี แท็ก นะคะ อ่ะต่อไป เป็น หากันหาไม่เจอ นี่นะคะ เครื่องประดับชาย นี่เลยก็จะเป็นชุดอันนี้นะคะ เป็นชุดคู่ของตัวผู้หญิงเมื่อกี้นะคะ เป็นโฉมหน้าของนักล่าไร้สัมผัสไร้ตัวตน โอ้โห อย่างเท่ นี่นะคะ มีหน้ากากคือมันจะแยกออกจากกันไม่ได้เนาะ ตามนี้เลยนะคะ ตัวหน้ากาก ตอนนี้ก็ได้สิ่งที่น้องฟิวต้องการไปแล้วนะคะ นั่นก็คือทรงผม นี่เลยนะคะ เดี๋ยวเราจะใส่ชุดน้องไป แต่รองเท้าน้องขอเปลี่ยนหน่อย เอาเป็นแบบอันนี้มันเข้ากัน เข้ากันเป็นอันนี้นะคะ โอเคแค่นี้ก็ได้ ไปค่ะ ตอนนี้เราได้ของที่เราต้องการแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะไปเล่นกัน เดี๋ยวเราฟิวรับสามเพชรฟรีก่อน ทุกเพชรมีค่า โอเคค่ะ เดี๋ยวเราจะไปเล่นในโหมด สี่ วี สี่ ทะเลทรายดีกว่านะ เราไม่ถูกกับเพนกวินนะ เรารักจิ้งจอก อ๋อ จิ้งจอก เนี่ย จิ้งจอกชอบอยู่ตรงหิน โอ้โห รอยใส แล้วก็ ที ที แซด Dragon แล้วก็เคลียร์ <laughs> ไปแล้วจ้ะ น้องจิ้งจอกจะวิ่งแบบไม่ท้อถอย เราเห็นตัวแล้ว อยู่ตรงนี้ใช่ไหม เป็นไงหัว โดนหัวแบบงงๆนะคะ เดินไปปุ๊บ กดเมาส์ จึ๊กจึ๊ก แตกจ้า ฟิลละงง ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร เราทำดีแล้ว เอ้ย รอบนี้มันฟลุก ไม่ใช่ฟลุกธรรมดา ฟลุกมาก ไปดีกว่า เฮ้ย มาบ่อยแล้วนะเราเนี่ย เราลุยเองเพื่อน คนมันอยู่ข้างหลัง ใช่แน่เลย ใช่เธอคนนี้ไหม ลง แตก ปล้น นี่คือการปล้น เชื่อไหม อยู่ข้างบน จะเอ๋ ขั้นครั้งนี้แล้วน้องฟิวยังอันนั้นไม่ถึงเลยอะขั้นไม่ถึงอดได้ชุดผู้ชาย เปลืองเปลือง โอ้โหเล่นในคอม เฮ้ย ผู้หญิงคนนั้นอีกแล้ว เห็นใครอยู่ตรงนี้แวบๆนะ นั่นไง ผู้หญิงคนนั้น อุ้ยอุ้ยอุ้ยอะไรอ่ะ
First blood. Double kill.
โอ้โหเขาโมโหหรือเปล่า เขาโมโหน้องฟิว เราขอโทษ อุ้ยตอนนี้เราเจอคนอยู่ นายไอวี กดใจ เนี่ยคนนี้เขาโมโหน้องฟิวเนี่ยผู้หญิงอะ โมโหแล้วดูออก โอ้โหสองควงเรา อันนี้เราคิดว่าเขาโมโหจริงนะ เราเรายื่นดอกไม้เพื่อเป็นการขอบคุณ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ โอเคไปกันเถอะ run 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 อุ้ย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 เพื่อน เพื่อนจะแตกแล้วไม่ได้ แตก หัวแตกไปจังหวะนี้ เนี่ยอยู่ข้างบนน่ะ แตก เราไปดักไปดักเราตรงนี้กัน ถ้าเขาออกมาก็ต้องเจอ เราอย่างแน่นอน อ้าว เพื่อน เรียบร้อยนะคะ ชนะสักที เต้นเต้นเต้น ออกกันค่ะ ได้มาแล้วได้มาแล้ว คุยเลย หุยเราอยู่ที่สองก็ได้อยู่ นี่นะคะ เอ็ม วี พี อุ้ยคนนี้สังหารไปสิบสามคน เพิ่มเพิ่มซะหน่อย อันนี้เราไปสังหารไปสามคนนะคะ เฮ้ย ฝั่งนู้นก็เก่งอยู่นะ สำหรับวันนี้นะคะ น้องฟิวก็ได้มาสุ่มเป็น กล่องตำนานสัตว์เทพนิยายนะคะ นี่เลยน้องฟิวก็ได้ไปทุกอย่างเลยนะคะ นี่ตามนี้เลยได้ทุกอย่างเลยนะคะ แบบนี้เนาะและถ้าเพื่อนๆเนี่ยอยากให้น้องฟิวสุ่มอะไรอีกก็เม้นบอกกันด้วยนะคะเดี๋ยวน้องฟิวจะมาสุ่มให้ดูเหมือนเดิมนะคะ และถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะคะสำหรับวันนี้น้องฟิวขอตัวลาไปก่อนค่ะ บ๊ายบาย